นั่นก็คือเป็นเรื่องของการข่มขืนใจ เป็นเรื่องของการกักขังหน่วงเหนี่ยว ดังนั้นครับถ้าเรามาพิจารณาดูว่าข่มขืนใจคืออะไรข่มขืนใจนั่นก็คือผู้กระทำการข่มขืนใจนั้นกระทำการจนผู้ถูกข่มขืนใจต้องยอมทำตาม หรือไม่ทำตามจำยอมต้องปฏิบัติตามที่เขาข่มขืนใจนั่นเอง กักขังหน่วงเหนี่ยวคืออะไรหน่วงเหนี่ยวคือเขาอยู่ในที่แห่งหนึ่งเขาอยากจะกลับไม่ให้กลับกักขังคืออะไรครับเขาอยากจะออกไปไหนไม่ให้ไปเอาตัวไปกักขังเอาไว้ในที่ที่หนึ่งบ้านกลับไปทบทวน การเรียนกฎหมายอาญาอีกรอบหนึ่งครับ ผมจำได้เลยว่าเรื่องนี้ตอนสมัยเรียนหนังสืออาจารย์ผู้บรรยายเขาไม่สอนเขาข้ามเลยเพราะมันแทบไม่ได้ใช้กัน ไปค้นคว้าคำอธิบาย ของเกจิอาจารย์ทางวงการกฎหมายกลายเป็นว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในแต่ละครั้งกลายเป็นเครื่องมือในการอำนวยความสะดวกให้แก่รัฐบาลที่ยามใดอยากจะมีอำนาจเด็ดขาดไม่ต้องถูกตรวจสอบก็มีสถานการณ์เกิดขึ้นและก็ประกาศใช้ขึ้นมา รัฐธรรมนูญไม่มีความหมายใดๆเลยทุกอย่างยกเว้นรัฐธรรมนูญไปหมด ทีนี้ครับนอกจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว ก็ยังมีการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือตั้งข้อหาความผิดที่มี โทษสูงเป็นความผิดร้ายแรง
พี่เขาคงเจ้าหน้าที่
กรณีล่าสุดนั่นก็คือการออกหมายจับ
ใช่ไหมคะพี่ เจ้าหน้าที่ของ
ใน
เดี๋ยวจะเปิดประตูให้ตำรวจเข้านะคะเดี๋ยวทุกคนจะโดนข้อหาขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ปัญหาที่ว่าคืออะไรครับ นั่นก็คือ เราจะจัดวางตำแหน่งแห่งที่ของสถาบันกษัตริย์ให้อยู่กับประชาธิปไตยให้อยู่กับประชาชนได้อย่างไร นี่คือเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง
แค่สามท่านนะคะ
ติ ในกระบวนการยุติธรรม ให้กับผู้ที่ถูกจับกุม
ไปค่ะไปเชิญค่ะ
เขาต้องรู้ว่าเขาจะโดนข้อหาอะไร
จะตรวจตรงไหน
ญาติพี่น้องครอบครัวของเขาต้องรู้ว่าเขาได้เข้าเยี่ยม
ส่วนขวามือโดยปกติก็จะจัดเป็นที่นั่งแล้วก็มีที่นั่งของนักข่าว
ข้อที่ 3 ครับ
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่แถลง
ข้อที่3นั่นก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี
แถลงข่าวคือการแถลงข่าว กรณี การที่มีผู้ชุมนุมถูกกล่าวหาว่าฝ่าฝืนขบวนเสด็จ
ท่านเสียสละนะครับ ท่านเสียสละเพื่อประเทศไทยสักครั้งหนึ่ง
แล้วเราก็มีการไล่ลำดับว่า
ท่านออกจากตำแหน่งนะครับ
การประกาศผู้ชุมนุมแล้วก็ทำลายสิ่งของขบวนเสด็จเนี่ยได้สามารถ
ไม่ว่าท่านจะลาออกหรือท่านจะยุบสภาท่านเลือกเลย
อย่างไรนะคะซึ่งก็เป็นไปตามเอกสารที่ปรากฏต่อสาธารณะทุกอย่างนะคะ
ไม่บังคับท่านท่านเลือกเลยท่านลาออกแล้วท่านดีท่านก็ลาออกท่านยุบสภาดีกว่าท่านก็ยุบสภาท่านเลือกเลยครับแต่ขอให้ท่านออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตอนนี้
การเนื้อหาทั้งหมดที่อาจารย์ปิยบุตรแถลงอยู่ ไม่ได้เป็นข้อมูลอะไรที่ไม่ได้ปรากฏต่อสาธารณะ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหา
ท่านอยู่ในสอดคล้องกับประชาธิปไตยเพื่อที่คนไทยทั้งผอง
ตรงนี้ตำแหน่ง เป็นรอง สหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
จะได้อยู่ร่วมกันกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อย่างมีเสรีภาพมีความเสมอภาค มีพลาดรภาพ มีน้ำจิตน้ำใจไมตรีต่อกันพึ่งพาอาศัยกันฉันมิตรในหนทางแบบนี้เท่านั้นครับ
อันนี้ คนเข้ามาซื้อของได้
นี่คือประเทศของคนไทยทุกคน ไม่ใช่ประเทศของใครคนใดคนหนึ่ง
จริงๆอยากพาท่านไปดู กำลัง
ร่วมมือกันสร้างประเทศไทยที่มีอนาคต
เรากำลัง ภูมิใจค่ะคนสนใจเยอะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วก็เราให้คนเข้ามาอยู่ได้ฟรีแล้วก็ส่งให้ฟรี
อย่างน้อยๆคนรุ่นก่อนหน้าผมและรุ่นผม ก็อาจจะมีชีวิตกันอีกได้ไม่นาน
มีพวก 1984 นิยายอะไรด้วยค่ะที่อยู่ข้างในแล้วก็หนังสือชุด
แต่คนรุ่นหลังจากผมไป เขาจะต้องอยู่ในโลกใบนี้ไปอีกนาน
ประชาธิปไตยอะไรที่ค่อนข้างสนุกการเมืองของอาจารย์ธงชัยก็ popular มาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้
ขุนศึกศักดินาพญาอินทรีค่ะก็เป็นหนังสือที่ป๊อปเรามีให้ยืม 40 เล่มก็หมดไป10เล่ม
น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ออกมาชุมนุม ท่านไม่ต้องไปนั่งสงเรียกร้องกันถึงขนาดนี้นั่นก็เพราะว่าไอ้คนรุ่นก่อนผมและคนรุ่นผมเนี่ยส่งสังคมที่แย่แบบนี้ให้กับเขานั่นเอง
ท่าน
เขาถึงอยู่ไม่ได้
หมายเนี่ยคือออกมาก่อนหน้านี้หรือว่าออกมาเมื่อพรกฉุกเฉินแล้วคะ
ไม่มีใครอยากมาลำบากชุมนุมครับ ไม่มีใครอยากมา เสี่ยงตัวเองที่จะต้องถูกตำรวจ
อาจารย์คะนักข่าว ตำรวจถามว่าแถลงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตำรวจไม่ยอมพูดเสียงดัง
เรียบร้อยครับผมจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนซักถาม แต่เห็นท่านเดินทางมาแบบนี้ผมก็เลยอยากให้ท่านซักถามด้วยว่าจะถามเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
เชิญท่านสื่อมวลชนแล้วก็ตำรวจซักถามค่ะ ตำรวจบอกว่าขออนุญาตไม่พูดนะคะไม่ใช้ไมค์ค่ะ
ท่านเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ ผมคิดว่าท่านทราบดีในสถานะหน้าที่ของท่าน ผมย้ำตรงนี้อีกครั้งนะครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ที่ท่านมิใช่เครื่องไม้เครื่องมือ ของผู้มีอำนาจในยุคปัจจุบัน ที่จะสั่งให้ท่านทำอะไรแล้วท่านต้องทำตาม ท่านรู้อยู่แก่ใจดีครับท่านครับท่านรู้อยู่แก่ใจดีท่านกำลังทำอะไรอยู่ ตัวท่าน ท่านมาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยระบบราชการของวงการตำรวจจะได้ยุติธรรมเป็นธรรมมากยิ่งขึ้น
ได้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าทางตำรวจอยากจะมาฟังก็มาฟังได้เลยนะคะไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ต้องวิ่งเต้นโยกย้ายเพื่ออยากจะไปอยู่สน. ดีๆท่านไม่ต้อง
ก็
รีดไถประชาชนเพื่อจะมาซื้ออาวุธซื้อปืน
ท่านขึ้นมาฟังเป็น 10นายเราก็ตอนแรกท่านบอกว่าท่านจะมาค้นเช็คขอตรวจค้นท่านไม่ได้บอกว่าจะมาขอฟัง
ท่านไม่ต้องไปรีดไถประชาชนเพื่อจะไปสร้างโรงพักที่ดีๆกับท่าน
ถ้ามาขอฟังก็ให้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ท่านก็เป็นเหยื่อเหมือนกับพวกผมนะฮะ
นะ ถ้าอย่างนั้นถือว่าเรียบร้อยนะคะ
ท่านเป็นเหยื่อเหมือนกับพี่น้องประชาชนที่โดนอยู่ครับท่านเคยถูกระบอบนี้รังแก
ขอบพระคุณมากค่ะ ได้ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ระบอบนี้กดขี่ท่านอยู่แล้ว
เอาตรงไหนตรงไหน
ท่านกลับมาอยู่กับประชาชนนะครับ ระบอบเผด็จการไม่มีวันอยู่จนชั่วฟ้าดินสลายครับ
จะประตู
ท่านอยากจะเป็นวีรบุรุษของประชาชนหรือท่านอยากจะเป็นเพียง
เข้าใจค่ะ ทางเราก็เป็นหน้าที่ของเราเหมือนกันที่จะยืนหยัดว่าการใช้กฎหมายต้องเป็นไปโดยรักษาสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วกัน
กลไก ของผู้มีอำนาจในการปราบปรามประชาชนครับ ท่านไม่ต่างอะไรกับพวกผมนะฮะ
ถ้าจะเปิดดูตรงไหนนะคะ
ท่านต้องกินต้องใช้ทุกคนก็ต้องกินต้องใช้แต่การต้องกินต้องใช้เนี่ยถ้าท่านไปอยู่ในระบอบแบบนั้นเนี่ยท่านก็ต้องมาทำสภ.อยู่ในสถานีตำรวจภูธรอยู่ในพื้นที่ต่างๆแต่ท่านต้องถูกเกณฑ์มาหมดเลยครับเพื่อการปราบปรามการชุมนุมในครั้งนี้เพื่อการจับกุมการชุมนุมครั้งนี้
เชิญเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ปกติก็ใช้จัดอีเวนต์สาธารณะอยู่แล้วค่ะเข้าใจว่าตำรวจเองก็เคยมาดูบ่อยๆ
ท่านจะทนแบบนี้เพื่ออะไรครับ
ระวัง
ท่านจะทนแบบนี้เพื่ออะไร
ชนโต๊ะนะคะท่าน ตรงนี้เป็นโซนเราเพิ่งเปิดใหม่เป็นโซนห้องสมุดค่ะห้องสมุดเนี่ยเราเป็นโครงการที่ชื่อว่า ท่านลองเข้าไปดูที่ชั้นหนังสือก็ได้
ท่านอาศัยอำนาจตามอะไรมาครับสวัสดีครับ อาศัยอำนาจตามอะไรมา อะไรอำนาจตามอะไรครับ
มาตรวจค้นใช่ไหมคะ
อันนี้เชิญครับอำนาจ
ใช้ก็คือใช้อำนาจตามประกาศ
คือ
ก็คืออาศัยเพราะฉะนั้นอำนาจนี้ต้องใช้
อำนาจนี้คือเกิดมาพร้อม
อาศัยอำนาจ
กับทุก
กับ
ตามอะไร
พื้นที่
ตัวพรก
ครับ
เหมือนกันหมดใช่ไหมคะ
เหรอคะ
อย่าบอกว่านายสั่งแต่เพียงคำเดียวนะครับ
ถามท่านได้ไหม
ตำรวจมอบหมายให้ช่อเป็นคนเอาสิ่งนี้ไปให้อาจารย์ปิยบุตรเดี๋ยวช่อจะเดินนำให้อาจารย์
อ๋อ
เชิญเลยครับท่านครับ
ท่าน
มาคุยกันตรงไปตรงมาครับ
ไปเองดีกว่า
ก็ยื่นให้แล้ว
มาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ
ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้แสดงว่าการแถลงข่าวในทุกๆที่นี่ก็คือจะเป็นความผิดในลักษณะเข้าข่ายนี้เหมือนกันหมดไหมคะ
ดูในประกาศ
อ่าฮะ
ที่มันอยู่ในประกาศ
ถ้าดูในประกาศนั่นหมายความว่าทุกสถานที่ที่มีการแถลงข่าวอันนี้ก็จะเป็นความผิดลักษณะเดียวกันไหมคะ
ก็ต้องดูในรายละเอียด
มันหมายถึงว่าถ้าเกิดอันนี้มันเป็นกรณีของการรวมตัวเกิน5
สวัสดีครับ
คน
ขออนุญาตครับท่าน
ครับอาจารย์ครับสวัสดี
ผมคิดว่าจะก็
อาจารย์ครับ
เราก็คุ้นเคยกันทั้งนั้น
ครับครับอาจารย์
เราก็ทุกคนก็เข้าใจกัน
ครับครับครับ
ทีนี้ผมถามท่านนิดหนึ่ง
อืม
เป็นแวดวงราชการอันหนึ่งเลยนะที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม
ผม เพียงมาทำตามหน้าที่อาจารย์
ใช่ไงแต่หน้าที่ทุกครั้งเนี่ย
นะครับ ถ้าอาจารย์อยู่แวดวงนี้อาจารย์ยิ่งเข้าใจผม
ผมเข้าใจ ผมมีเพื่อนหลายคนเหมือนกัน
ครับครับ
มีพี่น้องตำรวจหลายคน แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยเราบ้านเมืองเราจะเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับที่พอ
ครับผม
รัฐบาลสั่งผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งสั่งให้ทำอะไรต้องทำตามหมด
ครับ
การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ
ครับผม
ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่อยู่ดีๆนายสั่งให้ทำเกิดวันนี้เขาบอก
ครับ ไม่มีไม่เด็ดขาดฮะ
ถูกไหมฮะคำสั่งที่มันผิดกฎหมายเราก็ต้องไม่ทำ
ฮะ
ไม่งั้นท่าน พูดตรงไปตรงมานะ
ครับ
ท่านเป็นมนุษย์นะท่านเป็นปุถุชน
ครับ ครับอาจารย์
แต่ผู้บังคับบัญชาของท่านนายของท่านเนี่ยกำลังจะท่านทำให้ท่านสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปนะ
ครับ
สูญเสียความเป็นมนุษย์ตรงไหนคือ
ก็
สติสัมปชัญญะวิจารณญาณของท่านท่านจำเป็นต้องปิดหมดเลยเพราะท่านจะพูดอยู่คำเดียวว่าท่านทำตามที่หน้าที่ที่นายสั่ง
ครับ
ถ้าแบบนี้ท่านจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วนะท่านจะกลายเป็นเครื่องจักรสังหาร
เอาไม่มีสังหารแน่นอน
ที่นายสั่ง ไม่เครื่องจักรที่ทำตามอ่ะ
อ๋อ
มันไม่อะไรกับโรบอทหุ่นยนต์กลไกนะแต่ท่านเป็นมนุษย์นะท่านมีเลือดเนื้อมีชีวิตเหมือนกัน
อ๋อครับครับอาจารย์ ครับครับครับ
ผมว่าทุกวันนี้เราเดินทางมาถึงเรารู้แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดนะ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
อันนี้ผมขอจริงๆเนี่ย
ครับ
คือถ้าจะ
เหมือนกันอาจารย์ผมเจออาจารย์
ผมเข้าใจกัน ผมพยายาม
บ่อย
จะทำอย่างนี้นะคือเราก็รู้ว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ย
ครับอาจารย์ ครับผม
เขามีความต้องการเขาร้อนแรง ท่านเชื่อผมเถอะ
ครับ
ยิ่งไปทำแบบนี้มันยิ่งแรง
ครับครับ
สังเกตดูนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นปีแต่เพราะว่าทำกันแบบนี้มันถึงแรงขึ้นแรงขึ้น แล้วเรามีบทเรียนแบบนี้มาแล้วไม่รู้ตั้งกี่ครั้งกี่หน
ครับครับ ก็ทำตามหน้าที่แล้วก็เพื่อความเรียบร้อยในเท่าที่ผมต้องตอบ
คือผมไม่รู้จะฝากยังไงก็คืออยาก
ครับครับครับ
เรียน
รับฝากครับรับฝากครับอาจารย์
จะ ท่านผบ.
เรียนถามขั้นตอนจากนี้ได้ไหมคะขั้นตอนจากนี้ตำรวจจะทำไงต่อคะ
ตร.ท่านดูแลด้วยเนี่ยจะฝากท่านหน่อย
นะฮะก็เดี๋ยวก็อาจจะบันทึก
หลังจากที่มาแสดง
เดี๋ยวบันทึกนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำ
หนูถาม
การบันทึกนี่มันจะเป็นความผิดที่จะสามารถเอาผิดยังไงใครบ้างไหม
เป็นคืนเรียบร้อยเพื่อความเรียบร้อยไม่มีฮะ
อันนี้หนูถามแถลงข่าวแบบนี้มันจะถือว่าต้องมาตรวจสอบในทุกกรณีหรือเปล่าคะ
ใน
อย่างที่ผมเปรียบเทียบไหมล่ะฮะ
ก็ได้ ครับ
แนวทางปฏิบัติตั้งแต่15 ปี 4เนี่ยมาเรื่อยๆ
ครับ
มันใกล้เคียงกับรัฐประหาร
ใครจับมือผมเลย
อย่างนี้ต้องไปดูพรรคเพื่อไทยแถลงด้วยไหมคะ
อ๋อ อาจารย์ผมนึกว่าใคร
มันใกล้เคียงกับรัฐประหารอย่างตอนนี้
ผมสะดุ้งเลยว่าใครจับมือผมนึก
นะ
อยากให้ท่านชี้แจงการปฏิบัติหน้าที่วัน
ว่าน้องนี่จับ
ใกล้เคียงกับรัฐประหารหรือยัง
นี้หน่อยครับ
ท่านผู้กำกับค่ะ
ใกล้เคียงกับรัฐประหารแล้วนะครับเหลืออันเดียว
ตอนนี้หนูถามเป็นแนวทาง
ขั้นตอนของผู้กำกับเองคือแค่ไปรายงานกับผู้บังคับบัญชาใช่
นี่เหมือนรัฐประหารแล้วครับ
ครับก็ดูความเรียบร้อยทั่วไป
ไหมคะว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอน
สิ่งใดมาก็ดูแลความเรียบร้อย
แต่เบื้องต้นก็คือยังไม่พบว่ามีการกระทำความผิดนะคะ
ครับในเบื้องต้นเนี่ย
ที่มาตรวจค้นวันนี้เพราะว่ายังไงครับเหตุผลยังไงบ้างครับ
ก็เข้ามาดูความเรียบร้อยนะ
แล้วผลการปฏิบัติหน้าที่เป็นไงครับ
ก็เดี๋ยวเราบันทึกในเบื้องต้นก็เจอกันวันที่มาเจอน้องๆเนี่ยเจออาจารย์เนี่ยเดี๋ยวบันทึกไป
ครับ ฝากถึงท่าน
ครับอาจารย์
รับด้วยเนาะ อยากจะให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
มือผมก็เย็นมืออาจารย์ก็เย็น
หนูถามผู้กำกับตรงๆผู้กำกับถามค่ะ
ถ้อยที ไม่อยู่หน้าที่มีก็ต้องทำนะครับหน้าที่มีก็ต้องทำก็เจออาจารย์ก็
อย่างเบื้องต้น
ครับ
ต้องเจอทุกคนก็ต้องเจอนะครับแล้วก็เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำตามหน้าที่ไป
ครับ
วันนี้พบการกระทำความผิดกฎหมายอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ในเบื้องต้นที่ผมเห็นเดินเข้ามานี่ยังนะ เท่าที่ผมเพราะผมเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ท่านเข้ามาก่อนผมนะฮะ
ที่เข้ามานี่คือเป็นการมาตรวจค้นหรือยังไง
ครับครับก็มาดูแลความเรียบร้อยฮะเห็นเบื้องต้นเห็น ว่าผมก็เลยว่าจะเป็นต้องแสดง
นี่ฝากท่านด้วยฝากท่านด้วยนอกเครื่องแบบเนี่ยเดี๋ยวนี้มาประจำตึกเต็มเลยนะ
เอกสารให้ดู ฮะอันนี้ไม่รู้ของใครนะอาจารย์ของผมตำรวจเหลือน้อยมากแล้ว
นอกเครื่องแบบเต็มเลย ผมไม่รู้หน่วยไหนอะเต็มเลย ตอนนี้นอกเครื่องแบบเต็มเลย
อย่างกรณีการแถลงข่าวเดี๋ยวก็จะมีอย่างพรรคเพื่อไทยก็จะแถลงนี้เราต้องไปดูไหมคะหรือว่าเอาประกาศไป
ใน เบื้องต้นขอถามผู้บังคับบัญชาเนาะ เราจะไปตอบเกินอำนาจเราไม่ได้นะอาจารย์นะมีอะไรก็ประสานกัน
ฝากด้วยนะฝากนะครับ มาอยู่กับประชาชนนะครับ
ครับครับผมครับครับผม
เปิดพื้นที่ให้นักศึกษามันเหลือทางเดียวใช้กฎหมายปราบปรามไม่อยู่หรอก
ครับ ครับ
ครับ
ผมก็ตำรวจแค่ดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่เป็นผู้กำกับ
ครับครับ ครับ ครับ
ในพื้นที่ดูแลความเรียบร้อยนะฮะอันใดก็ต้องเข้าไปดูแลจะนิดจะน้อยจะมากก็ต้องรับผิดชอบ นะฮะแล้วก็
อันนี้ มันเป็นคำสั่งการทั่วกรุงเทพมหานครเลยนะคะในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ลงหงายครับผม คำสั่งอะไร
หมายถึงว่าเป็นการสั่งจาก
ครับครับครับอาจารย์
ทำหน้าที่เข้าใจทำหน้าที่แต่ว่าการทำหน้าที่จะต้องไม่เกินเรื่อง
ครับครับอาจารย์ ครับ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 
ความเป็นมนุษย์ของท่าน
ครับครับครับอาจารย์
ท่านรู้อยู่ว่าอะไรถูก
ครับครับครับอาจารย์ครับครับครับ
ท่านรู้อยู่ว่าอะไรถูกอะไรผิด
ครับครับครับ
นะครับ
ที่มา
เข้ามามีข้อมูลมีอะไร
ข้างนอก ฮะ ฮะ
ท่านมีเหตุอะไร
ก็ได้รับแจ้งมาดูในเรื่องความเรียบร้อยนะอาจารย์
คือผมเองเนี่ยนะผมเข้าใจว่าที่ตำรวจเขา
ครับครับ
ตอนผมเดินทางไปต่างจังหวัดกี่ที่ไม่ต่ำกว่า5หน่วยประกบผมหมด
ใช่ครับใช่
ผมก็ไม่รู้ไปเพื่ออะไร
ใช่ครับ
คือกลายเป็นว่าไอ้ลักษณะแบบนี้เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ
ก็ดู ครับ
ผมพูดจริงๆท่านพี่น้องตำรวจณเวลานี้
ครับครับอาจารย์
อึดอัด
ใช่
หลายคนอึดอัด
ครับครับครับ
แต่ว่าเราจะปล่อยให้บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้เหรอ
อ๋อ